สวัสดีค่ะทุกท่าน ดิฉันนางสิริพันธรรมนิตกุล ครูวิทยากรประจำฐานธนาคารโรงเรียนรัตนบุรี กิจกรรมรู้รักรู้ออม ดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการ ให้เป็นครูผู้รับผิดชอบงานธนาคารโรงเรียนรัตนบุรี ซึ่งเดิมทีดิฉันไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับงานธนาคารโรงเรียน จึงได้ไปศึกษาหาความรู้และเข้ารับการอบรมจากธนาคารออมสินสาขารัตนบุรี และธนาคารออมสินภาค 12 จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ จากนั้นดิฉันจึงได้มาจัดทำแผนการสอน โดยออกแบบองค์ความรู้รูปแบบธนาคารโรงเรียน เพื่อที่จะสอนให้นักเรียนเป็นผู้มีวินัยในการออมอย่างสม่ำเสมอ และเกิดทักษะในการประกอบอาชีพ ดิฉันมีความรักและเมตตาต่อศิษย์ มีความขยันซื่อสัตย์และอดทน ซึ่งนี่คือคุณธรรมประจำใจของดิฉันค่ะ ทุกท่านคะ ดิฉันมีวิธีการสอนเกี่ยวกับธนาคารโรงเรียนรัตนบุรี รูปแบบพอเพียง โดยยึด3หลักการ หลักความพอประมาณ หลักความมีเหตุผล และหลักการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี คือห้องเรียนนี้ดิฉันก็ได้มีการออกแบบให้เหมาะสมกับอาคารสถานที่ที่ทางโรงเรียนได้จัดสรรให้จำนวนคนจำนวนนักเรียน ดิฉันก็ได้มีการแบ่งกลุ่มให้เข้ามาศึกษา ทั้งนี้ได้มีการจัดตั้งเป็นคณะกรรมการ เพื่อให้สอดคล้องกับตำแหน่งทางวิชาการของงานธนาคารโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการทำงานธนาคารโรงเรียน ได้ลงมือปฏิบัติในกิจกรรมธนาคารโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนมีทัศนคติที่ดี ชอบในการบริหารจัดการ ชอบในการบริหารเงิน หรืออื่นๆที่สอดคล้องกับธนาคารโรงเรียน ภูมิคุ้มกันที่ดิฉันจะนำไปสอนเด็กกลุ่มนี้ให้สำเร็จ ดิฉันได้มีการออกแบบแผนการเรียนการสอนก่อน ได้ออกแบบโครงสร้างการบริหารงานธนาคารโรงเรียน โดยเสนอท่านผู้อำนวยการเพื่ออนุมัติก่อน ได้มีการจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้เพียงพอและพร้อมต่อการให้บริการ ส่วนสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับนักเรียนนั้น จะให้นักเรียนได้นำเสนอให้ทุกท่านได้ทราบในเรื่อง 2 3 4 และ 3 และ 4 ที่นักเรียนได้เรียนรู้จากดิฉันเป็นลำดับถัดไปค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน พวกเราเป็นวิทยากรประจำฐานธนาคารโรงเรียนรัตนบุรี กิจกรรมรู้รักรู้ออม จากการที่พวกเราได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่งานธนาคารโรงเรียน ได้รับความรู้จากคุณครู ทั้งในเรื่องของการออมเงิน ระบบงานธนาคารโรงเรียน การเข้าใช้บริการธนาคาร การเก็บเอกสารอย่างเป็นระบบ การฝากเงิน การถอนเงิน และประโยชน์ของการออม เพื่อที่จะทำให้พวกเราและนักเรียนในโรงเรียนรัตนบุรี เกิดความมีวินัยอย่างสม่ำเสมอ พวกเราจึงได้เข้ามาทำงานด้วยความขยัน ซื่อสัตย์ และอดทน ซึ่งนี่คือคุณธรรมประจำใจของพวกเราค่ะ
ทุกท่านคะ เราได้เข้ามาทำงานธนาคารโรงเรียนแบบพอเพียง โดยยึด3หลักการ หลักความพอประมาณ หลักความมีเหตุผล และหลักการมีภูมิคุ้มกัน โดยเราได้จัดสรรเวลาให้เหมาะสมกับการทำงาน มีการจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้เพียงพอต่อการให้บริการ และไม่ใช้จ่ายเกินตัว เมื่อเราได้เงินมา เราได้แบ่งเงินเป็นสัดส่วนเพื่อใช้จ่ายและเพื่อออม มีการจัดสรรคนให้เพียงพอต่อการทำงานในแต่ละตำแหน่ง และตามจำนวนผู้ใช้บริการ ทั้งนี้เพื่อที่พวกเราจะได้มีความรู้เกี่ยวกับการออม เพื่อฝึกวินัยในการออมให้เกิดขึ้นกับตัวเราเอง รู้หลักการบริหารจัดการธนาคารโรงเรียน เพื่อนำไปใช้เป็นแนวทางในการประกอบอาชีพได้ในอนาคต และนี่คือเหตุผลที่พวกเราเลือกมาทำงานธนาคารโรงเรียนค่ะ
ภูมิคุ้มกันที่ได้จากการมาทำงานธนาคารโรงเรียนรัตนบุรี พวกเราได้มีการวางแผนการทำงานก่อนเสมอ มีการจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้พร้อมต่อการเปิดให้บริการ จัดทำตารางเวลาการมาทำงานให้เหมาะสม รวมทั้งพวกเรายังได้วางแผนการใช้จ่ายเงินให้เหมาะสมกับตนเอง เพื่อที่เราจะได้มีเงินออมไว้ใช้ยามจำเป็นด้วยครับ
ในส่วนของ4มิติ ด้านวัตถุและเศรษฐกิจ พวกเรามีเงินออมไว้ใช้ในยามจำเป็น ด้านสังคม ได้เรียนรู้การทำงานเป็นทีม และมีความสามัคคีกันในการทำงาน ด้านวัฒนธรรม เราได้เดินตามรอยพ่อ ได้เรียนรู้เรื่องการออมจากเจ้าหน้าที่ธนาคารออมสิน และได้เรียนรู้มารยาทการให้บริการ ตามลำดับคิว ด้านสิ่งแวดล้อม เราได้มีการนำกระดาษกลับมารีไซเคิลและมีการรักษาความสะอาดในห้องธนาคารด้วยค่ะ
ในส่วนของสามศาสตร์ ซึ่งได้แก่ ศาสตร์สากล เราได้รับความรู้เรื่องการออมเงิน และระบบงานธนาคารมาจากธนาคารออมสิน ศาสตร์ภูมิปัญญา เราได้เรียนรู้เรื่องการออมจากคุณครูและคุณพ่อคุณแม่ของพวกเราค่ะ และศาสตร์พระราชานั้น เราได้น้อมนำเรื่องการอยู่อย่างพอเพียง และการศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราค่ะ
ทั้งนี้พวกเราได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 มาใช้ในเรื่องของการมีงานทำ มีอาชีพ เพราะพวกเราได้รับการฝึกฝนอบรมให้ทำงานเป็นและมีงานทำในที่สุดค่ะ ทุกท่านคะ นี่คือผลงานของพวกเราที่พวกเราได้ทำขึ้นด้วยมือของพวกเราเองค่ะ
นี่คือนวัตกรรมฐานการเรียนรู้ธนาคารโรงเรียนของเราค่ะ
นี่คือแบบบันทึกการเข้าแหล่งเรียนรู้ของธนาคารโรงเรียนของเราค่ะ
นี่คือคู่มือการใช้ฐานธนาคารโรงเรียนของเราค่ะ
นี่คือสมุดบัญชีทดลองจ่ายยืมเงินและส่งคืนค่ะ
นี่คือสมุดฝากเงินธนาคารโรงเรียนรัตนบุรีครับ
นี่คือบัญชีรับเงินของธนาคารโรงเรียนของเราค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่มาให้คำแนะนำและข้อเสนอแนะแก่พวกเรา พวกเราจะนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ให้งานธนาคารโรงเรียนของเรา ดียิ่งขึ้นไป และจะนำความรู้ที่ได้ไปถ่ายทอดให้แก่ผู้อื่นได้เรียนรู้ต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ขอบคุณค่ะ